เรื่องราชสีห์กับกระต่าย มีสโลกว่า ผู้มีปัญญา ผู้นั้นก็มีกำลัง ผู้ไร้ปัญญาจะหากำลังมาจากไหน จงดูราชสีห์ทรนงตน เลยต้องแพ้กระต่าย ราชสีห์ชื่อทุรธาน อยู่ที่ภูเขามันทร เที่ยวจับสัตว์ในบริเวณนั้น กินเป็นอาหารเสมอ ภายหลังสัตว์ทั้งหลายพร้อมใจกันเข้าไปวิงวอนราชสีห์ว่า เทวะ ไฉนท่านจึงประหารสัตว์เสียคราวละมากๆ แท้จริง พวกข้าพเจ้าก็เป็นอาหารของท่าน ข้าพเจ้าจักนำมาถวายวันละตัวทุกวันไป ราชสีห์รับปากว่า ถ้าพวกเจ้าปรารถนาดังนั้นก็ตามใจ ตั้งแต่นั้นมา ราชสีห์ก็ไม่ต้องออกแรงไปจับสัตว์อีก อยู่กับที่ คอยนอนกินเหยื่อที่สัตว์ป่าส่งมากำนันวันละตัวเรื่อยไป มาวันหนึ่ง ถึงคราวของกระต่ายแก่ มันคิดว่า เพราะความกลัวหวังมีชีวิตอยู่ จึงพินอบพิเทาเคารพ ก็เมื่อเราจะต้องถึงตายแน่แล้ว ธุระอะไรจะต้องนอบน้อมยำเกรงต่อสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น เราจะเข้าไปหาอย่างสบาย ไม่รีบร้อน ฝ่ายราชสีห์คอยนาน หิวจัดขึ้นมาก็โกรธ ตวาดว่า มึงไปเมื่อยล้ามาจากไหน จึงมาช้านัก กระต่ายตอบว่า เป็นเพราะเมื่อเดินมาตามทาง ข้าพเจ้าถูกพญาราชสีห์ตัวหนึ่งกักตัวไว้ และบังคับให้สบถให้พระเจ้าให้ข้าพเจ้ากลับไป เหตุฉะนี้ข้าพเจ้าจึงมาทูลเจ้านายให้ทรงทราบในเรื่องนั้น แล้วแต่จะโปรด ราชสีห์ได้ฟังก็โกรธตวาดถาม พาข้าไปชี้ไอ้ชาติระยำที่เจ้าพูดนี้ว่ามันอยู่ที่ไหน กระต่ายบอกว่า ขอให้พระองค์เสด็จมาตามนี้แลดูเอง แล้วก็ชี้ให้ราชสีห์ดูรูปเงาของตนเอง ซึ่งฉายอยู่ที่ในน้ำในสระ ราชสีห์ชะโงกมองลงไปเห็นเงาของตนในน้ำ สำคัญว่ามีคู่แข่งอำนาจอีกตัวหนึ่ง ก็บันดาลโทสะประกอบด้วยโมหัน ก็กระโดดลงไปในสระหมายจะพิฆาตคู่ปรปักษ์ เลยถึงแก่ความตาย เช่นนี้จึงมีโศลกว่า ผู้มีปัญญา ผู้นั้นก็มีกำลัง ผู้ไร้ปัญญาจะหากำลังมาจากไหน จงดูราชสีห์ทรนงตน เลยต้องแพ้กระต่าย